คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Double Fortune นะครับ มา มีเข้ามาที่ สามพัน นะทุกคนเริ่มเบ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยแล้วกันนะครับ มาลุยเลยครับผม เปิด auto ไปที่ สามสิบ รอบแล้วกันนะทุกคน ผมขี้เกียจกดเองนะครับ <laughs> เกมนี้เสียดายอยู่นะ มันไม่มีซื้อ free spin นะครับ ลุ้นกับ auto แล้วก็เทอร์โบแล้วกันเนาะ มา วันนี้ขอเข้าสักฟรีสองฟรีแล้วกันนะทุกคน เกมนี้ผมว่ามันชอบล่อนะ มาดูดิ จะได้หรือเปล่านะครับ ยังไงดอกนี้ อุ๊ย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  อือหือ ไม่มานะทุกคน มารอบนี้ยังไง โอ้โห ยังไม่มาอยู่นะครับ ล่อเก่งเกิน ถ้าจะล่อแบบนี้นี่ มาสักทีแล้วกันนะเพื่อน เอาให้มันจบๆไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้รอบหมดเลยที่ ยี่สิบเอ็ด รอบนะทุกคน มาลุยต่อเลยครับผม เกมนี้ล่าสุดผมโดนไปยับเลยนะทุกคน มาดูว่าวันนี้จะเอาคืนได้หรือเปล่านะ คู่รักนรกนะครับ มา สักทีเดี๋ยวเพื่อน โอ้โห ทุกคนเงียบกริบเลยนะครับ จะรอดหรือเปล่างานนี้ มา สักทีเดี๋ยวเพื่อน ยังไง โอเคสวย เรียบร้อย มาดิ มา จังหวะนี้แหละทุกคน ขอหน่อยแล้วกันนะ ได้เปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับผม โอเค บอกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ มาบอกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะทุกคน ผมว่าฟรีเกมรอบนี้ไม่ค่อยลั่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ดอกนี้จัดไปครับผม เอาว่า <laughs> เรียบร้อย แตกหมื่นหรือเปล่าดอกนี้ ยังไง ยังไง โอ้โห ไหลไม่หยุดเลยนะทุกคน <laughs> โอเคครับผม ได้ไปที่ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ มา ลุ้นไปกันต่อเลยครับผม ตอนนี้กำไรมีมาที่หนึ่งหมื่นแล้วนะครับทุกคนบวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับจัดมาเลยครับผม โอ้โหดอกนี้สวยได้มาที่หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบนะฮะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าได้เท่าไหร่นะสิบเอ็ดหมุนได้มาที่หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมว่าถ้าไม่ได้รอบเมื่อกี้อาจจะไม่ได้ทุนคืนด้วยซ้ำนะ มา ตอนนี้ auto เลยที่หนึ่งรอบนะครับหมด auto นี้เลิกเลยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคน ได้กำไรแล้วเลิกเลยแล้วกันนะใครจะไปต่อก็ไปนะผมพอแค่นี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ